ครุที่สองครับครุแรกเต็มนะครับจะใส่ถุงปุ๋ยไปแล้ว น่าจะเต็มครุที่สองแล้วเนี่ย อือ เหลืองครับ
นู้นเลยครับมุ้ย
นี่อีกนี่ ตัวเหลืองยังสวยอ่ะ
ปลาไหลเผือก
<laughs> นี่แหละปลาไหลเผือก โอ้ ดงปลาไหล ว้าวอย่างนั้นเลยวะ
ว่าไป
โอ้
จับรถนี่ปากตั้งก็
โอ้โอ้ โอ้ยยังใหญ่อะ นู่นครับอยู่ด้านล่างนู่นมันดงปลาไหลชัดๆเลยเนี่ย เอาขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว นี่แหละ ยังหาตัวเท่าแขนยังไม่เจอครับ ต้องมีเจ้าพ่อในบ่อเนี่ยต้องมีเจ้าพ่อสักตัวหนึ่งอ่ะ อู้ เอาไหนอีกตัวหนึ่งอ่ะ มีสองตัวนะเมื่อกี้นี่
นี่เต็มตู้เลย
ฮะ
ใช่ตรงนี้ตัวหนึ่ง
ไหน มันมีสองตัวนะเมื่อกี้นี่ต้องให้เขาเคลียร์ดูมันใหญ่เลยสองตัวเลย โอ้กองเชียร์ กองเชียร์เยอะมากครับ ใหญ่ตัวนี้ อ่าไปแล้วครับ
โอ้เกียร์นี่เลย
กองเชียร์ โอ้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  เอาละ เอา จะกินหมดไหมเนี่ย โอ้ ทีมงานครับทีมงาน <laughs> มาแล้วครับมาแล้ว เอาวนไปฝั่งนู้น เออ สุดยอดครับสุดยอดอาหารชั้นดีครับ ติดต้นไม้ครับ <laughs> กองเชียร์ยังมันนะกองเชียร์ โอ้นั่นเห็นรูแล้วครับ สุดแล้วสุดแล้วไม่ไปไม่ถึงแล้ว <laughs> โอ้ถึงอยู่ครับถึงนิดเดียว แค่ปลายปลายครับ มาอีกฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งนี้ขุดหมดแล้วครับเหลืออีกฝั่งหนึ่ง เอา มาดูจะได้เต็มครุไหมฝั่งนี้ขนาดครึ่งสระได้เต็มครุแล้ว ฝั่งนี้น่าจะได้เป็นครุนั่นแหละ ต้องมีแน่นอนครับ <laughs> มีกองเชียร์ครับ ลงไปด้านล่างเลยครับ ลงไปด้านล่างเลย ทำทางลงครับ หันมานี่เลยนี่หันมานี่เลย ไหน ฝั่งนี้เจอแล้วแต้มหนึ่ง ไม่ธรรมดาครับ
เออเกินจะมา เกินแต่ปี
เอา เราจะลงไปด้านล่างครับ ต้องเคลียร์โคลนออกพรุ่งนี้เดี๋ยวขุดต่อครับ ลงมาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาล้วงปลาไหล โน่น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 เจอแล้วนะ โอ้โหเดี๋ยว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 ไปฝั่งนู้นดีกว่า ฝั่งนู้นมีช็อตเด็ดครับ นี่ตัวหนึ่งนี่ นี่เด้อนี่นี่นี่ ตัวหนึ่งนี่ เจอไหมนั่นแหละอยู่นั่นแหละ เออนั่นแหละนั่นแหละ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไหนอ่ะ เอาหาย โอ้นั่นนั่นนั่น
แรมชิมา กระเท้านู่นตีเจ้ามาร้อยเพ
โอ้นี่ตัวเล็กครับ
ไอ้ตรงมาครับตีโล
ว้าวอย่างนั้นเลยวะ
ว่าไป
โอ้
ด้ามมันดิ้งด้ามดิ้งกับ
ตาเมา
เอาโดด อ้วนนั้นก็ตัวใหญ่แล้วนะสองตัวป่ะนะ ตัวเดียวครับตัวเดียว โอ้จับไม่ได้สักที <laughs> โยนฮึบว้า <laughs> โอ้ อันนี้ครุที่สองเนี่ยเนี่ย ครุที่สองครับครุแรกเต็มนะครับจะใส่ถุงปุ๋ยไปแล้ว น่าจะเต็มครุที่สองแล้วเนี่ย โอ้นี่นี่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อือหือ มีน้ำด้วยบ่
ไม่รู้ไอ้รู้อะไร
เจอแล้วลูกมุดมุดลงไปด้านล่างแล้ว นั่นแหละโอ้สองตัวเลยด้วยนะ สองตัวเลย อือ เหลืองครับ
ดูเลยน้องมวย
นี่อีกนี่ ตัวเหลืองยังสวยอ่ะ
ปลาไหลเผือก
<laughs> นี่แหละปลาไหลเผือก โอ้ ดงปลาไหล หาย